สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันพฤหัสก็มาพบกับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เรามีรถดีๆนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมด้วย แต่ก่อนอื่นเลยครับน้องการ์ตูนทำไมผมน้องการ์ตูนวันนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยอะครับ
วันนี้ไม่ได้สระผมมาค่ะพี่โจ้
เอ๊ปล่อยให้ตัวเองไม่เรียบร้อยอย่างนี้มาเจอท่านผู้ชมได้ยังไงครับ
ได้สิคะก็เพราะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีอะค่ะ
พฤหัสบดีอะค่ะ
น้องการ์ตูนเห็นนกบินไหมครับ
เขาบินไปไหนกันนะคะพี่โจ้
โอเคงั้นเราข้ามไปคุยเรื่องกระแสช่วงนี้ดีกว่าครับน้องการ์ตูน
ได้ค่ะตอนนี้นะคะไม่พูดถึงการเลือกตั้งไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็เข้มข้นมากและที่จะใกล้เข้ามาถึงก็คือวันอาทิตย์นี้วันที่ 17 จะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยนะคะใครรักทีมไหนพรรคการเมืองไหนก็อย่าลืมไปเลือกกันด้วยนะคะ
แต่รถของเราวันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าไม่ต้องเลือกเลยเพราะว่าคันนี้ดีที่สุดเลยครับน้องการ์ตูน
ยังไงคะพี่โจ้
ไม่มีผลิตอีกแล้วและมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วครับกับ Mercedes-Benz GLC 250d AMG Coupe นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำวันนี้นะครับต้องชมเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นสไตล์ SUV นะครับขนาดกลางหรือว่า Mid Size นั่นเองนะครับแล้วก็ปรับรูปทรงนะครับให้มีความสปอร์ตโดยเป็นทรงคูเป้นะครับลาดท้ายเนี่ยนะครับมีความสปอร์ตมากๆในส่วนของการดีไซน์ของตัวรถก็ตกแต่งออกแบบมาได้สวยงามมากๆ body part รอบคันนะครับจะเป็นชุดแต่ง AMG นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ Diamond Grille นะครับส่วนไฟหน้านะครับมีการวางนะครับสวยงามพร้อมระบบไฟแบบ Intelligent Light System ในส่วนเหลี่ยมมุมของฝากระโปรงหน้าก็มีความสปอร์ตเช่นกันนะครับคันนี้มองจากข้างหน้าสวยงามมากๆครับ
และเรามาดูกันค่ะว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นที่นิยมและถึงมีความสวยงามขนาดนี้ ก็ดูจากด้านหลังตูนสิคะ ตัวรถนะคะจะมีสไตล์แบบคูเป้ค่ะ มีแนว slope จากหลังคาด้านบนนะคะ slope ลาดยาวไปจนถึงฝากระโปรงด้านท้ายเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของรถคูเป้เลยนะคะ เขาได้ผสมผสานระหว่างความเป็นสปอร์ตคูเป้และ SUV เข้ากันได้อย่างลงตัว มีลักษณะที่เป็นขนาดกลางนะคะ จะใช้งานคนเดียวครอบครัวขนาดเริ่มต้นหรือขนาดกลางก็ยังใช้คันนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็ยังมาด้วยล้อ AMG ลายใหม่เป็นลายซี่ขนาดถึง 20 นิ้ว ตัวลายล้อนะคะ จะเป็นแบบซี่ค่ะ ผสมผสานระหว่างสี bicolor ตัดกันอย่างมีมิติมากเลยนะคะ มากันที่ด้านท้ายต่อกันเลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายคันนี้ใครเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวค่ะ
มากันที่ด้านท้ายต่อเลยนะครับ ว้าวครับ ใช่ครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ โดดเด่นนะครับ ด้วยไฟ LED นะครับ จะมีขอบเล็กเรียวยาวนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ เราจะเห็นชื่อรุ่นชัดเจนนะครับ GLC 250D นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ AMG ส่วนปลายท่อ diffuser นะครับ ก็ตกแต่งออกแบบมาได้สวยงามมากๆ และแน่นอนครับ ในช่องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ยังมาพร้อมกับตัว Hand Free Access นะครับ ที่สามารถเปิดโดยไม่ต้องใช้รีโมทหรือปุ่มได้เลยนะครับ และในช่องเก็บสัมภาระเนี่ยก็กว้างนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจแล้วก็ยังสะดวกสบายนะคะ ใครที่นะคะไม่สะดวกที่จะใช้เท้าเตะก็สามารถปิดด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้าได้เช่นกันค่ะ
และแน่นอนครับกับ GLC 250D คันนี้นะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าตัวดีเซลนะครับจะไม่อยู่ใน GLC 250D Coupe อีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถใหม่เขาไม่ผลิตแล้ว ใครที่ต้องการหารถทั้ง GLC GLC Coupe แล้วเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้ถือว่าขึ้นแท่น rare item แล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เขามาด้วยเครื่องยนต์แบบดีเซลแถวเรียง 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 2,143 ซีซี กับอีก 204 แรงม้านะคะ พร้อมทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ตัวใหม่อย่าง 9G Tronic ด้วยนะคะพี่โจ้
ใช่แล้วครับ และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC หรือว่า 4 ล้อแบบ Full Time ด้วยนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆครับน้องการ์ตูน
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ตูนกับพี่โจ้ก็อยู่ภายในของรถ GLC Coupe คันนี้แล้วนะคะ ภายในจะถูกตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัดกับคอนโซลตรงกลางที่เป็นสีดำ แล้วก็ลายไม้สีดำ ให้ความเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตนะคะ สีดำนะคะ นอกจากความสปอร์ตแล้วยังดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะพี่โจ้
ใช่ครับผมและยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับมาด้วยหน้าจอแบบ Audio 20 นะครับสามารถปรับโหมดต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับในส่วนของ controller นะครับก็จะอยู่ตรงกลางคอนโซลเลยทีเดียวมาพร้อมกับตัว touchpad น้องการ์ตูนครับคันนี้นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีถึง5โหมดด้วยกันน้องการ์ตูนชอบโหมดไหนมากที่สุดครับ
จริงๆแล้วตูนอยากลองขับโหมดสปอร์ตค่ะพี่โจ้
โอ้เป็นคนแบบเฟี้ยวฟ้าวนะครับเนี่ยนะครับแน่นอนครับโหมดสปอร์ตนะครับอัตรารอบเครื่องเนี่ยนะครับจะทดให้มันแรงขึ้นนะครับเพื่อเวลาเราเหยียบเนี่ยนะครับรอบเครื่องจะได้ขึ้นมาเร็วด้วยแต่คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจุดเด่นเนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
torque ดีอยู่แล้วนะครับน้องการ์ตูนและคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้อง
ใช่ค่ะ
360 องศา Head Up Display และที่พลาดไม่ได้สาวๆนะครับที่จะไปขับรถตากอากาศนะครับแน่นอนครับน้องการ์ตูน
หลังคา Sunroof ตรงนี้นะคะ ต้อนรับซัมเมอร์เผื่อใครจะรับรถคันนี้ไว้ไปขับชิลๆริมทะเล เปิดรับลมได้เลยนะคะเนี่ยพี่โจ้
ใช่ครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครกลัวว่าเป็นรถคูเป้แล้วจะแคบนะครับบอกได้เลยครับว่าไม่แคบครับ
ใช่ค่ะ ดูจากพื้นที่ headroom ที่มีพื้นที่เหลือสิคะพี่โจ้โหยังกว้างอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นรถครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
และรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นแบบ SUV ผสมผสานกับดีไซน์ความเป็นสปอร์ตคูเป้ โดยที่หลังคานะคะจะมีความ slope ลาดต่ำนะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบสุดๆเลย แล้วข้อสำคัญคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สุดประหยัดหายาก มือหนึ่งไม่ผลิตแล้ว ใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ขึ้นแท่น rare item อีกหนึ่งคันพร้อมออปชั่นที่ครบคันเลยนะคะพี่โจ้
ใช่ครับผม body part รอบคันนะครับ จะเป็นชุดแต่ง AMG นะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับ Keyless Go Package นะครับ หลังคา Sunroof ฝาท้ายไฟฟ้า ภายในมาด้วยเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ การปรับเบาะไฟฟ้า และก็ Memory Package ด้วยนะครับ มีกล้องมองหลังพร้อมกับ Head Up Display นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 19,000 กิโลเท่านั้นนะครับ Warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 เลยทีเดียว ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,690,000 บาทเท่านั้นครับ
รีบเข้ามาเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ฟังดีๆนะคะ เท่าไหร่คะพี่โจ้
19,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ
อีกครั้งได้ไหมคะ
19,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ
ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่ว่าพอแล้วแหละครับ ท่านผู้ชมรู้แล้วครับน้องการ์ตูน
ก็เลขไมล์มันน้อยก็เลยอยากย้ำมาค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย